ไม่รู้เห็นแน่เลยอะ
ไม่ได้
ไผยังบ่จังแต่เมื่อไหร่ไม่ของเราเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
แล้วสร้างว่า
ไม่ทำหน้าแบบนั้น
สวัสดีค่ะ
บอลน้ำอาชีพบอลขายจากบาท 5 บาทตอนละ
ทำไมครับมัน ไม่น่ารักเหรอครับ
บอกสนั่นอ่ะ
น่ารักค่ะน่ารักน่ารักมาก
น่ารักมาก
ชอบไหมล่ะ
บ่แม่นเสียงบอกมันเฮ็ดบ่
ก็ ชอบไหมล่ะ
ชอบมาก
ไม่ไม่ไม่หมายถึงเองอะหมายถึงเองอะไม่ไม่ไม่
มันคือไข่มุกมอง
เออนี่แหละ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 
สเปคพี่คนผมบางเหรอ
ตัดทิ้งให้หมดสเปคพี่คือ
อืม
เออ
อ้าวไม่กล้าเล่นเหรอครับ
คะ
ไม่กล้าเล่นเหรอครับ
คือพี่ไลฟ์สดอยู่เหรอคะ
ไลฟ์ใน OnlyFans อะ
โอ้โห
โอ้
ชอบอะไรเหรอพี่
โอลิแฟน
เพราะว่าอยากเป็น only one ของใครบางคนนะครับ
แม่นบ่
ฝันเนาะ
คือพี่เจาะจงเลยพี่อ่ะ
แฟน โอลิแฟนมันเฮ็ด
อ๋อ
นี่ก็พูด
ไม่ไม่ไม่พี่ไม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 ่พี่ชอบไอ้นุ่นอะ
นี่
ผักบุ้ง
นี่
ผักบุ้ง
ฮะ
หยอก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 เดี๋ยวหาว่าฉี่เกินไป
ตั้งไหน
หมายถึง
เองชื่ออะไรครับเองชื่ออะไรครับเองชื่ออะไร
อ๋อโอเคโอเค เองไหนล่ะ
เอง
เองไหน
ไอจัดฟันอะ
ไม่ไม่
ไอจัดฟันคนแรกอะครับไอจัดฟันคนแรกอะ เออ
ดอกทิ้ง
นี่แหละ
ชื่อโมค่ะ
สมอ
ชื่อคล้ายผมเลย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแม็กค่ะ
ชื่อไข่ครับ
แม็ก
ชื่อไข่
ชื่อใคร
กูบอกเลยว่ามัน
คล้ายไหมล่ะคล้ายไหมอะคล้ายไหมคล้ายกันไหม
ที่ฝั่งบุกเลยค่ะ
ขายขายค่ะขาย
คล้ายกันไหมเออผมก็บอกว่าผมไข่มุก
ไข่อะไรคะ
ไข่นกกระทาเหรอคะ
ไข่หำ
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นชื่อโปรเจกต์ชื่อโปรเจกต์
โดดมาถึงสิ่งที่เราค่อนข้างเขียน
อายุคนเดียว
บ่เป็น
ชื่อโปรเจกต์นะครับถ้าเรียกไม่ถนัดเรียกที่รักก็ได้
อุ้ย อุ้ย
แรงมากอายุเท่าไหร่คะ
20แล้วครับ
เป็นน้องอย่ามาพูดแบบนี้
แล้วอายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่
21
28
โอ้ลอง28โอ้ลอง28โอ้28กี่โมง
ไม่กล้าคุย
แล้วก็ปัด
ทำไมถึงไม่กล้าคุยล่ะครับ
คือหล่อเกิน
ในไอจีแบบมีเพื่อนร่วมในไอจีมาสมมติขอไอจีเจ้าถามเหมือนก่อนเพราะว่า
คือ อู้ ไม่ก็เป็นพ่อไง
ไม่บ่แม่นบางคนอะให้ไอจีชื่อมันก็ลบออกจังซี้
ยิ้มก่อนแล้วจะ
บางเทื่อก็แบบว่า
บ๊ายบาย
เอาไอจีให้บ่ได้คุยจังซี้นะ
คือหล่อมากอุ้ย หล่อมากอะไรเนี่ย
เจ้าขอไอจีข่อยสิบอกเอา
หล่อมากอย่าเพิ่ง
เอาไอจีมาก่อนถ้าแบบว่า
คือหล่อ
บ่ดีไปส่งบ่ดีจังไดจังซี้นะ
ขอบคุณครับเองก็สวยนะ
อุ้ย อุ้ย
ไม่แบบ บอยคนที่ไอจีแบบว่ามัน
มันหล่อหรอ
หล่อจริงหล่อจริง เออ หล่ออะมิ้น
จัดการตัวน้อง
อะไรอ่ะ
ไม่อยากคุยกับเองไงอยากคุยกับเองอะเสื้อเขียวอะอยากคุยกับเสื้อเขียวอะ
บอกปัดปัดปัด
แม่ง
แม่งแมสว่าเป็นใจ
ปัดทิ้งเลยวะ
อยากคุยกับเสื้อเขียวอะครับทำไมผมจะคุยกับเสื้อเขียวไม่ได้เหรอ
ไม่มัน อึดเหรอ
ไม่มีสายชาร์จ
ไม่คือหล่อเกินไม่กล้าคุยค่ะ
มันไม่สามารถดึงมาได้แล้วปั๊บ
เอาเองก็สวยนะเองก็สวยนะ
สุดแล้ว เขามาสุดแล้ว
ไปทาลิป
น้องเนียนอยู่
แล้วแล้ว
น้องมีอะไร
แล้วมุกมีแฟนไหมครับเนี่ย
ผู้กูจีบอยฟัง
ไม่มีค่ะโสดตั้งแต่เกิด
อันเจ้าจำหมดได้ก่อนเขาคุยได้บ่
อุ้ย อยู่จังหวัดอะไรครับ
เออ
อยู่อุบลค่ะ
เฮ้ยผมอยู่สารคามนะ
อุ๊ย
เมื่อนั้นค่อนกัน
เรียนอะไรนะเรียน
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
ช่วงหนึ่ง
มอะไรนะ
มันหนาจิแมทในที่เหลือก่อนข่อย
มมส
มมสเหรอคะ
ราชภัฏราชภัฏสารคามครับ
อ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
บอ
แล้วมีแฟนไหมเนี่ย
สิฟังเลย
ไม่มีโสดมาก
เออเขาบอกกันสองคนเลย
มี IG ไหมเนี่ยมี IG ไหมเนี่ยมี IG ไหมเนี่ยเดี๋ยวฟอให้เลย
ไม่ไม่เอาไอจีตัวเองมาได้ไหม
ไม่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 เอา IG เองมาดิ
ที่มันจะเปิดได้ที่เดิมให้เบิ่ง
ไม่มีไม่เล่น
ไม่มีโอ้ มีแฟนเหรอมีแฟนเหรอมีแฟนเหรอมีแฟนไหมเนี่ย
ไม่มีไม่มี
แล้วขอได้ไหมครับขอได้ไหมขอได้ไหม
เจ้าเออเจ้าตอบกลับมาว่าไปบูค่ะกูเลย
ฮะ ฮะ
มันเดี๋ยวไปเบิ่งได้สินะ
พิมพ์ให้หน่อยได้พิมพ์ให้หน่อยได้ไหมพิมพ์ให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวฟอให้
ยาได้มูเลย
เพิ่งอกหักมาเหรอครับทำไมปกมันปกเหมือนคนอกหัก
เอากูกับตายแล้วใบบูค่ะ
เปล่าค่ะอ้วนไม่มีรูปลง
คือน่ารักนะ
เดี๋ยวมารู้บ่
น่ารักน่ารักน่ารักนะแล้วสเปคมุกเป็น
ปกอะไร
อ้วนไม่มีรูปลง
แบบไหนครับ สเปคมุกเป็นแบบไหนครับ
อ๋อ
เออเนี่ยเลยเนี่ยเขาได้บอกให้มันเรียนลง
แบบนี้ค่ะ
ไม่ได้ปัดนะน้องแต่แบบว่า
เขาไปเบิ่งใบ มาใบภูค่ะนั่นเคยบอกว่า
เขาปัดเราอะ แล้วขอดูดิ
ข่อยบอกมันยกเลิกแม่นยนี่
ฟอให้แล้วนะครับ
เอา
คือเราหมดนินทาใครก็ไม่รู้เขาพอจีกันแหละ
อะไรเนี่ย มันปุ๊บปับเกินไปปะ
นินทานินทานินทาให้ครับนินทาให้ครับ
คือไม่ชอบคนหล่ออะ ไหนดูก่อน
ฟันหล่อครับไม่ใช่หล่อครับฟันหล่อครับ
คุณหมอก็ไม่ชอบเองเหมือนกันทำไง
หล่อหล่อแบบไม่มีแม่อีกหรือเปล่าดูก่อน
ฟันหล่อฟันหล่อฟันหล่อโอ้ผมหล่อกี่โมงผมหล่อกี่โมงไม่หล่อเลย
หรอ นี่ค่ะ
โอ้ยกูว่า อืมอืมอืมโอเค
ไหนมาดูหน่อย
ไม่ <laughs> วันนี้
หล่อเหรอผมหล่ออยู่เหรอ
โอ้ขั้นหัว
อาจจะหล่อหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่คันหัวคันหัวคืออะไรคันหัว
เออ
ทำไมไม่สระผมครับ
อุตส่าห์เปลี่ยนผ้าปู
ก็ถ้า
ทำไมไม่สระผม
ก็ถ้าคัน
ก็จะกลับไปสาสักพักแต่ยังไม่ได้กลับไปสา
ไม่ใช่ ก็ถ้าคันหมอนก็จะเป็นอีกแบบ
อายังก่อน อายังก่อนโอ้ยคนตรงกลางไปเรื่อยจัดเลยอ่ะเออคนนี้ดีกว่าเออคนนี้น่ารักคุยดีนี่ไปเรื่อยเดี๋ยวก็อะไรคันพันหมงกัน
เขาหมายถึงเธอค่ะ
นี่เอาไป
เอาหนีออกจาก
ไม่
คือผ้ากองโตไปปะคือมันเห็น
คือเขาเทมหมดแล้ว พี่อยากคุยกับคนไหนบอกเลยเสื้อเขียวใช่ปะ
เสื้อเขียวแน่นอนเสื้อเขียวแน่นอน
ไม่ปิดไฟ
ไม่ปิดไฟ
ทำไมต้อง
มาเลยห้องพี่น้อง
เออ
ไม่เอาหรอกโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมไม่อยากไปห้องผู้หญิงครับโทษที
มาเลยห้องพี่ เราเอาเหลือง
จ๊อบเอาเหลืองๆเร็ว
อยู่ห้องผม มาอยู่ห้องผมดีกว่า
ฟันก็ของอยู่
แล้วในไอจีผมพอได้ไหมครับในไอจีพอได้ไหมจ๊ะ
มันยื่นมือไปแล้ว
ๆได้
ชอบไหม
แต่อย่าเอาพี่ไปลงนะ
ขอสีเหลือง
ชอบพี่อะเดี๋ยวผมชอบพี่อะพี่ไอพี่28จริงเหรอ
ส่งไหม
ไม่จริง
ไม่ยี่
มันจบกับเขาหายกัน
จ๊อบขอสีเหลือง
ไม่เพื่อนเพื่อน
แขนไม่ถึง
ถึง
แล้วทำไมคุณไม่รับฟอร์ผมเนี่ยผมสาฟอร์ไป
โอ้ยเหี้ย
ภาษาไทยอ่ะ
โอเคโอเค
ทำไมมุกถึงใจร้ายจังครับเนี่ยนี่แล้วมุกเรียนคณะอะไรครับ
ไป
เรียน
โหลดมาเลย
อสมอุ้ย เรียนรัฐศาสตร์ค่ะ
เฮ้ยเอาดีๆ
จริง
อุ้ยไฟ
ผมก็เรียนรัฐศาสตร์นะ
เฮ้ยไฟ
ไฟแตกเมื่อกี้
จริงเหรอ
แปะออก
ใช่ political อ่ะผมเรียน political อ่ะ as science อ่ะ
อะไรวะ
เย็ด ไซน์
อืม ก็ใช่แหละ
เนื้อคู่ปะเนี่ยนี่เนื้อคู่ปะเนี่ย
เนื้อขี้ค่ะมีสามสี่คนนู
เดี๋ยวน้องคนใต้นะ
อีกก็พูดแล้วนะ
ไม่ได้คุยกับเองคุยกับเสื้อเขียว
เฮ้ยโห
เอารีบมา
ขออนุญาตส่องนะครับขออนุญาตส่องนะครับเนี่ยขออนุญาตส่องนะ อุ้ย
เขาบล็อกยังไงวะ
พวกนี้ไหมจะเล่นไหม
เฮ้ยถ่ายรูปสวยนะเนี่ยถ่ายรูปสวยนะทำไปเล่นนะ
มินเล่นเลยตอนนี้เร็วๆเข้า
มาดิเดี๋ยวแป๊บนึงเน็ตที่กระปุกมากเจ้าดูดิ
ทำไมถึงถ่ายรูปสวยจังครับ
คือไม่ได้เห็นหรอมันในหน้าจอคือใครอ่ะ
คือพี่บีบลูก บีบลูก
ไม่คือหล่อไหมขอดู
ไม่เขาถ่ายรูปสวยจริงดูดิดูดิ ทำไปเล่นนะทำไปเล่นนะน่ารักเลยนะเนี่ย
มาดู ขอบคุณค่ะ
อันนี้เขาบอกว่า
ไม่ใช่ไม่ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้นั่น
ไอ้นู่นไอ้นู่น
เบื่อวะบล็อกยังไงวะ
เขาเรียนไหนนะ มส
เรียนราชภัฏครับเรียนราชภัฏชุดบักพริกอ่ะ
ไม่ใช่แล้วครับ
น่ารัก
เฮ้ย จะไปอยู่
ไปก็ไปสิมันคนละเวกัน
ไปอันนั้น
อยู่ไปอยู่ก็ไม่เห็นหรอก
แกเรียนอะไร
เรียนรัฐศาสตร์ครับรัฐศาสตร์ปี2ครับ
ไม่เหมือนเรา
อ่ะ
โอ้ยโอเค
เอ้างั้นก็มีสิทธิ์เจอ
ให้ไปโอเคอะไรอ่ะ
ไม่ผมเรียนภาคพิเศษไม่เจอหรอก
โอเคอะไร
เอ้า
อ๋อเขาโอเคกับข้อความ
ทำไม
เขาเรียนอะไรนะ
นี้เขาโอเครัฐศาสตร์
เฮ้ยถามเขาดูเขารู้จักอันนี้ไหม
ไม่ใช่เขาเป็นคนโกรธ
อืมเอาเหรอ
ถามเขา
แอคใคร
เออนั่นแหละถามเขาดูเขารู้จัก
ไอคอ
ทำไมเป็นชื่อใครหมด
อันนี้ไหม
ไข่มุกพิมพ์ไอจีไหม
กูว่าไม่รู้จักไอ้เหี้ย เขารู้จักสิ่งสัญจรไหม
สิ่งสัญจรรู้จักไหมก็ต้องรู้จักดิ
คือ คืออะไรอ่ะ
โอ้รวมสิงของภาคอีสานอ่ะ
แต่เขาเป็นเฮียอะไร
อยากไม่อยากรู้จักแค่เสื้อเขียวอ่ะตอนเนี้ย
โอ้ย
เขาไปเชิญใครก็ไม่รู้เมื่อกี้
บล็อก
ชอบอ่ะเล่นกับเพื่อนเองแบบเล่นแบบเนี้ยชอบอ่ะ เฮ้ยแต่อันนี้น่ารักจริงนะเว้ยแบบว่า
เด็กนี่
เหมือนแบบเหมือนอันเนี้ยจริงเหมือนอันนี้จริง
ไอ้มอน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนเรียกว่าอะไรวะเหมือนเพื่อนสมัยเอ๊ะเพื่อนเพื่อนผมอะคล้ายเพื่อนผม
ชอบ
ได้พูดไหม
ไม่ได้แอบชอบนะไม่ได้แอบชอบแบบเหมือนกัน
จริงเคยแอบชอบ ใช่ใช่ ติดติดอ่างคือเริ่มแบบเริ่มแถเริ่มอะไรอย่างงี้
เอ้ยเดี๋ยวนะแล้วผมจะไปแอบชอบทำไมในเมื่อเพื่อนเขาชอบผมผมจะไปแอบเพื่อนเขาทำไม
โอ้โห ไปเรียน
ทำไมผมต้องไปแอบชอบเขาอะ
แอบชอบกันแล้วกัน
ไม่ถูกไหมเอาถูกไหมถูกไหมถูกไหมถ้าไม่ถ้าอ่ะอันนี้พูดในมุมมองของผู้ชายในมุมมองของผู้หญิงถ้าสมมติว่าเพื่อนเองไปแอบชอบอีกคนหนึ่งใช่ไหมเองจะกล้าชอบเหรอ
เขาชอบ พูดเองเห็นหน้าเธอเฉย ว่า
เป็นยังไงอะ
ถูกไหม ถูกไหม
เออก็มาคือต่อเออ
ถูกไหมในเมื่อเพื่อนที่เล่นด้วยกันทุกวันแบบไปชอบคนเนี้ยแล้วแบบเองเป็นเพื่อนสนิทกันจะกล้าชอบเหรอ
ถ้าหลอกก็มาคือ
คือเหยียบ
คือถ้าในความเป็นจริงมันก็ชอบไม่ได้หรอก
เห็นไหมนั่นแหละนั่นแหละผมเลยงงไงว่าผมเคยมีไอ้เขาหน้าคล้ายผมหน้าคล้ายเพื่อนยังไง
แต่ว่า
ชอบคนเดียวไงในใจ
ถ้าแต่ถ้าในความเป็นจริงอีกแล้วก็ชอบในใจได้
ไม่แต่เขาไม่ได้ชอบผมหรอกเขาชอบนี่ดาราเกาหลีนู่น
น้องก็เหมือนเกาหลีนะ
คนจีน
ไม่แต่ผมชอบ
หรือจะเกาเหลา
เสื้อเขียวเนี่ย
เขากลัวกู
เอาพี่มองให้ผมเอาพี่มองให้เต็มตาเนี่ยอ่ะเนี่ยพี่เห็นไหมผมไหมพี่ผมเมื่อกี้ผมเห็นพี่มองสักพักไว้ใหญ่ๆเลยแหละ
เด็กมันลงพื้นที่กันเหรอคุณ
ดูน่ารักนะเนี่ยทำเล่น
เปิดแอร์
อุ้ยน่ารักนะนี่
แต่ผมมองเสื้อเขียวเนี่ยตอนเนี้ยหันมา
ใจมันต้นแต่แอร์แอร์ไปต้อง
โอ้ย
เองจะเสือเขียวหนีไอ้
ล้างถูก
เออ
เสือเขียวอย่างงี้กูเนี่ย
อืม
ใครมึงไปเตรียมเสือดีกว่า
จัดไป
ไม่ได้ซักเนี่ยมันเลยออกเขียวๆเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมซักให้
จริง
เดี๋ยวผมซักให้เลย
เหี้ย เหี้ยเสื้อกู
สเต็ปคนเจ้าชู้
คือเสื้อคนนี้ค่ะ
สเต็ปคนเจ้าชู้
เอา เดี๋ยวนะเจ้าชูยังไงเมื่อซักผ้าผมก็ซักเองมันต้องเจ้าชู้เหรอมันเป็นปกติหรือเปล่า
แสดงที่ดูเลิฟ เออ จริงใช่ใช่
หรือว่าซักผ้าต้องให้แม่ซักให้เหรอ
ไม่ซักเครื่องไงเครื่องซักให้
มันก็เปิดเสียงดังเลยมวนเลย
ก็ใช่ผมก็ตากเองทำไมมันผิดตรงไหนครับ
บางวันก็ซักมือ
ผัง ผังรู้ไหมว่าเขาทำหน้าเหี้ยมากเมื่อกี้
เดี๋ยวก็มองได้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็น่ารักดี อาจจะมีคนชอบก็ได้นะทำเล่น
ทำไมน้องมองข้างๆอ่ะ
ก็เคยมองหน้าพี่แล้วกลัว
จออยู่
อ๋อ
พี่เขินอ่ะ
คือน้องยังบอกว่าชอบเสื้อเขียวอยู่เลยมาคืนอะไรก่อน
เอาไม่ใช่โอ้โห
นี่ บล็อกตรงไหนวะเนี่ย
ผมบอกว่าถ้าผมมองหน้าพี่แล้วผมเออนี่แหละ
อ่ะ
นี่แหละ ไม่ขอถามสเปคเขาหน่อยสเปคเป็นแบบไหนครับพี่
แบบน้องแหละ
แบบนี้แบบนี้
เออ
ไม่เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆผมไม่เล่นนะผมพูดจริงจัง
เอา
แบบนี้
ก็พูดจริงๆนี่เอาเอา
ไม่ได้พูดเล่น
เออ
พี่
อะไร
ไม่พี่เคยได้ยินป่ะอย่ามาเล่นกับไฟอ่ะร้อนร้อนจะไม่ดีอ่ะ
แบบนี้
อืม
คือเพื่อนพี่เป็นนักดับเพลิงค่ะเขาต้องเล่นกับไฟอยู่แล้วเนาะ
แล้วเขาอายุเท่าไหร่เนี่ยเขาอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ20ค่ะ
28คนนั้น
หน้าได้อยู่แต่สมองไม่ได้
ไม่ใช่หรอกโหหน้าตาไม่ใช่28เลยเนี่ย28กี่โมง
คิดว่าเท่าไหร่
ลูกสองคนแล้วน่ะ
น่ะ
23ไอ้ยี่ยี่ยี่21 21 22เนี่ย
หน้าท่อเหรอ
ไม่เพราะว่าผม20ไงเขาเรียกผมน้องอ่ะ
ไม่ฉันเรียกเธอน้องอยู่คนเดียว
ไม่คือพูดเล่น
แล้วเขาอายุเท่าไหร่ครับเนี่ยเขาอายุเท่าไหร่ครับ
20ค่ะ20
อ๋อ
คืออายุเท่ากันนั่นแหละจ้าพวกเธอน่ะ
อ๋อก็เป็นแฟนกันได้เลยดิ
ฟ้าเออ
พูดเลยสิบะ
บอกไปเรื่อยเลย
น่ารัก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 
เฟซบุ๊กคือไม่อยากเห็นอะ คือ
สเปคผู้หญิงผมบาง
แต่พี่ สเปคน้องคือคนผมใส่วิกเหรอ
ยิบคนลงล่างได้ไหม
กลายเป็นคน
<laughs> ไม่ผมชอบดูรักยิ้มเขานะรักยิ้มน่ะ
ไม่แอร์มันมาแบบนี้ไง
ไหนละกิม ไม่มีนะ
กูนอนทำหน้าอุบาทดู
น่ารักเหมือนหมาน้อยเลยอะ
น่าเรียกอุบาทเนาะถามจริง
เหมือนหมาน้อยเลยนะ
ฮะเหมือนหมาคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จักหมาน้อยหรอมันชอบแลบลิ้นนะหมาน้อยอะ
อ๋อหมาน้อย อันนี้อะแล้วบินดิไปพูโชว์ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้เหมือนอะไร
อันนี้ก็น่ารักดีอันนี้ก็น่ารักดี อันนี้ก็น่ารักดี
เอ๊ะ แม่งน่ารักแบบหัวเราะ
เอาก็น่ารักนะเอา ก็น่ารักนะ <laughs> แล้วเขาเรียนมอะไรครับ
ฮะ
ไม่ใช่เองไม่ใช่เองนะไม่ใช่เองเสื้อเขียวนะเขาเรียนมอะไรอะ
ก็นั่นแหละพูดอะไรเมื่อกี้
เขาเรียนมอะไรครับมอะไร
คนนั้นเหรอเรียนมค
มขออะไรอยู่อุบล บ้ามั้ยเนี่ย
มาเล่นกับเพื่อน
โอ้โหไกลเนาะ
พรุ่งนี้มันก็กลับแล้ว
ไกลไกลเลยเนาะ เออแต่มขอมันมีตู้ปลาเยอะเนาะเออไม่เสียใจด้วยมีตู้ปลาเยอะเนาะเขาอาจจะแบบมีคนแบบตู้ปลาเยอะอะ
พรุ่งนี้มันก็กลับแล้ว
อะไรคือตู้ปลา
มขอไม่รู้จักตู้ปลาเหรอครับ
ก็ไม่ได้มองของ
แต่มขอตู้ปลา
รู้ได้ไงอ่ะไม่ได้อยู่มอขอรู้ได้ไงล่ะอ๋อก็เลยบอกว่ามอขอ
แต่มขอมันตู้ปลาเยอะอะดิ
ปลา
โอ้มันตายได้ไง
มันตู้ปลาเยอะอะตู้ปลา
ไปภูอวัยวะเพศฉัน
อันสีชมพูนะ
เฮ้ย <laughs> ผมอยากดูเสื้อเขียวเนี่ยเป็นอะไรให้ผมดูอะไรเนี่ย
คืออะไร ดูอึ่ง
นี่ก็เสื้อขาวก็เหมือนกันเลยใส่เสื้อเหมือนกัน
ดูให้ดูอึ่ง
ผมเออมันเออก็น่ารักแล้วครับน่ารักไอ้นี่แหละแล้วเองเรียนมอะไรอ่ะ
ถึงอะไร เรียน บอกเข้าไปเลย
แรงเลยตัว
ม อุบล
คือโดนไป
ไม่แต่ไม่ไม่
เรียนมอู้บู
แต่ไม่แต่เมื่อกี้ผมเห็นเขาเล่นเกมอะเขาเล่นเกมอะไรนะ
ฮะ
ผมได้
Free Fire เหรอคะ
ไม่ใช่ Free Fire ไม่ใช่ Free Fire เล่นอย่างนี้ก็แปลกแล้ว Free Fire เหรอ
ก็เรื่องจริง
โคตรเดียว เล่น ROV ค่ะ
RV มันไม่น่ามีเกมยิงนะครับมันไม่ได้ยินเสียงปืนนะถ้าเกมยิงอ่ะ
ก็ไม่ไหวไง
ก็ Free Fire
เอามาโชว์ไป
โอ้เห็นแล้วมันเป็น
รับโชว์หน่อย
มา Free Fire
อุ้ยเจ้าเสียงดัง
ของตัวเองเหรอ
ผมเล่น Valorant นั่นเดโทษที
อุ้ยวาโลเหรอ
คืออะไรอ่ะ
รวมหนึ่งอ่ะ
เอาไปดูใน YouTube ผมเดี๋ยวดูเองใน YouTube ผมนะ ใน YouTube นะครับเจ้าอ้วน
เจ้าอ้วนจะบ้าตายเขาเรียกกันเจ้าอ้วน
โอ้ยโอ้ยตกใจอีฟ ไม่ใช่หมายถึงว่ามันโผล่มาในหัวน่ะ โอ้ย
มันคือ
เขินไม่ อ๋อ
เห็นไหมครับเห็นไหม
ใคร เหรอ
อะไรนะชื่ออะไรนะ
เอ้ยอยากดูเสื้อเขียวอี ผมไม่รู้มุมกล้องเลยคนถือกล้องอ่ะ
หันหนีหันหนี
ไปแล้วบ๊ายบาย